เรามาเช็คอุณหภูมิใจกันก่อนดีกว่า ลองดู status ของความรู้สึกของตัวเองกันก่อนเนาะ ลองอยู่กับตัวเองนะ แล้วลองดูสิคะว่า วันนี้ ความรู้สึกเราเป็นสีอะไร เราสังเกตไหมคะว่าคือสีเนี่ยมันเป็นตัวที่บ่งบอกความรู้สึกของเราได้เนาะ แล้วมันอาจจะง่ายกว่าการที่เรา identify ความรู้สึก แต่จริงๆดีที่สุดคือเรารู้ว่าเรารู้สึกอย่างไร สักพักเราก็จะเริ่มรู้ว่าเนี่ยคือคำถามสำคัญในชีวิตที่เราไม่ค่อยได้ถามตัวเองเลย เราสังเกตไหมว่าถ้าสมมติว่าเราตื่นเช้าขึ้นมาแล้วสีของเราเนี่ยค่ะ สมมติมันเป็นสีเทาเนาะ สมมติมันเป็นสีดำงั้นโอกาสที่อะไรที่เข้ามาในวันนั้นนะคะ เราก็จะมองมันผ่านสีนั้น มันก็มีโอกาสง่ายถูกไหมคะ งั้นอารมณ์เราความคิดเราอ่ะ มันก็จะเปราะบางง่ายเหมือนกัน เวลาที่เรารู้สึกเป็นสีฟ้า เรารู้สึกเป็นสีเขียวงั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสภาวะของเรา ตอนเนี้ยมันมีอะไรเข้ามา เราจะมองมันเคลียร์กว่า เราจะรู้สึกว่าเราพร้อมจะรับการเรียนรู้ได้มากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีปัญหาอาจจะไม่ใช่ปัญหาละ เวลาเข้ามา เอ๊ะปัญหาแล้วฉันจะต้องจัดการยังไง หรือฉันจะต้องเรียนรู้อะไรกับมัน มันเป็นสิ่งสำคัญที่เราไม่เคยเช็คตัวเอง